อืมเขาบอกพี่ก๊อตจับผมบ่อยจุงใช่ครับผมมันยังยาวไม่พอมันชอบหน้าม้ามันแตก
พี่พี่ก๊อตเป็นคนชอบเซ็ตผมนะคะ ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าตอนขณะตอนเราถ่าย vlog กันอะ พี่ก๊อตยังทักตัวเองเลยว่าเหมือนพี่ก๊อตเดี๋ยวนี้เริ่มตัดเองแล้วใช่ไหมคะทุกคนแล้วพี่ก๊อตก็ทักตัวเองว่า ดูนะเดี๋ยวดูนะหนึ่งสองสามแล้วพี่ก๊อตก็จะจับผมค่ะแล้วก็เสร็จหนึ่งสองสามพี่ก๊อตก็จับผมแต่ที่ทุกคนไม่เห็นเพราะเราตัดออก
เฮ้ยไปเล่าไปเขาฟังหมดสิ เขาไปดูเอง
ยูเหมือนหวีผมหมาเลยอะ
<laughs>
แต่เขาชอบให้คนหวีผมให้นะ
หืม
ตอนเด็กเขาผมยาวมากใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ชอบให้ให้แม่กับพ่อหวีผมให้
นั่นไงไม่น่าเริ่มเลย
หวีผมให้ ผมมันเปียกเห็นไหม
ไม่กินนี่แล้วเหรอคะ
พี่ต้องหวีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแห้ง
ยังไม่กินแล้วเหรอ
พี่ต้องทำเบาๆเดี๋ยวผมมันจะ ขาด ใช่
ไปกินต่อ
ยูอย่าหวีผมตัวเองดิผมตัวเองมันสั้นเขาไม่หวีกันต้องหวีให้ผู้หญิง
อ่ะยูกินไปด้วยหวีไปด้วยปะ กินกินให้หมดก่อน จะได้มานั่งคุยเรื่องผม
ถ้าตอนเด็กๆรู้ไหมคะแม่ไม่ให้ใช้แม้กระทั่งไดร์เป่าผมเลยค่ะเพราะแม่บอกว่าเดี๋ยวผมเสียให้เป่าพัดลมแล้วก็หวีไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้งแล้วก็นับให้ได้หนึ่งร้อยทีแล้วหนูก็หวีผมแบบนั้นทุกวันแล้วก็จะผมสวยมาก
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่เรียบร้อยเห็นไหมยังเปียกเลย
เขาพี่ก็หวีเบาๆค่ะ
ใช่ยูหวีแรงมากเจ็บมากเลย
ขอโทษขอโทษมันมองไม่เห็นไงมัน
ถ้ายูทำแบบนี้เขาจะทำให้ยูดู
อ่าอยู่ลอง
ตอนนี้เป็นสาวนะใช่ไหมแล้วก็จะหวีผมแบบนี้หวีผมแบบ หวีเบาๆยูหวีเลย มันจะเจ็บหอม
โอเค
ลิ้นจี่กุหลาบแล้วก็ถ้าใครที่เคยกินดีท็อกมาก่อนมันจะไม่เหมือนดีท็อกทั่วไปเลยค่ะดีท็อกทั่วไปมันจะแบบขมแล้วก็ฝาดๆใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยมันจะ
อายุกินต่อได้
มีความออกรสแบบเปรี้ยวเล็กน้อยเหมือน เหมือนเปรี้ยวลิ้นจี่อะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้เปรี้ยวนะคะแบบแค่ติดกลิ่นเบาๆเพราะปกติชามันต้องจืดและฝาดใช่ไหมคะแต่อันนี้จะมีแบบค่อนข้างออกไปทางนั้นนิดหน่อยแต่จะไม่ขมฝาดค่ะไม่มีฝาดเลย แบบไหนคะพี่ขับถ่ายดีกล่องสีชมพูเลยค่ะวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะกด flash sale วันนี้นะคะมีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะคะจากสามร้อยห้าสิบบาทขนาดทดลองนะคะมีสิบสองซอง
เอ้ยเรียบร้อยแล้วเป็นไง
สามร้อยห้าสิบบาทเหลือเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับ การชมคนกินของพี่ฤทธิ์
ก็ขอบอกเลยนะคะว่ามันหอมมากๆตั้งแต่แกะซองเลยค่ะ ที่มีคนบอกว่าทำไมหน้าคล้ายกันจังเราเป็นแฝดชายหญิงนะคะทุกคน
ใช่
ยูชื่ออะไร
เอ่อสมศักดิ์
เขาชื่อสมศรี
เออ
ลูน่าก็ลดเยอะนะคะทุกคนปกติอะ
ใช่ใช่
ลูน่าจะมีโปรน้อยมากๆเพราะว่า เราอะ ทำให้ในแบบราคาที่ ถูกมากๆที่สุดแล้วถ้าเทียบกับปริมาณแล้วก็คุณภาพนะคะราคานี้แบบ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะทุกคนกาแฟแบบพรีเมียมดีที่สุดของเราเลยค่ะ
หน้าเหมือนแฝดชายหญิงเลยค่ะเออไอ้นี่นี่นี่ผมตรงนี้มันกระดกฝั่งนี้ฝั่งนี้ตรงนี้
พี่เขาสวยยัง
ตรงนี้เขาขอเขาขอ ผมมันไม่เท่ากันแล้ว
ตรงนี้มันไม่ยอมปิด ทำให้มันปิดได้ไหมมันไม่ปิดอะ แสกข้างเยอะเกินแม่ชอบบอกให้แสกข้างเพราะว่าเดี๋ยวหัวล้านกลายเป็นหัวล้านทั้งแสกข้างเลย
อ่ะโยมน่าไลฟ์แบบนี้
มันมันไม่ออกมันไม่ปิดเดี๋ยวก่อนต้องทำยังไงให้มันปิด พี่ยูว่าเขาจะกลัวไหม
ไม่กลัวหรอกลองดู เนี่ยเห็นไหมดูคนดูเป็นพันแล้วอยู่ตอนเนี้ย
ฟริง พี่เอาหวีโขกหัวเขาอะ
นี่โค้ก
ยูหัวเราะเขาเหรอ
หืม
ยูหัวเราะเขาเหรอ
เปล่า
ไอยพี่เขาบอกว่ายูหัวเราะเขานะพี่เห็น
ไม่ได้หัวเราะเลย
ยูถักเปียให้เขาได้ไหม
ถักไม่ปี
ผ่านไปสองเดือนแล้วไหนยูดูพัฒนาการสิ <laughs>
เฮ้ยเกือบได้แล้ว
ยูหมุนแบบนั้นไม่ใช่
ไม่ได้
<laughs>